ระหว่างมี onboarding กับไม่มี onboarding ความต่างเกิดอะไรขึ้น คือต้องบอกว่าหลายหลายคนอาจจะมองว่าโหมันเหนื่อยมากเลยฟังพี่วิสัน พี่วิสันบอกว่า
<chuckles>
ต้องมานั่งดูแลต้องมานั่ง take care ต้องมานั่งสอนเรื่องนี้เสียเวลาไปป่ะหลายหลายคนอาจจะมีคำถามตรงนี้แต่ผมบอกให้เลยนะครับว่า
อืมอืม ใช่ใช่
ทีม Beyond เองที่เป็นทีมขายเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเซลล์คนหนึ่งอ่ะใช้เวลาเกือบ6เดือนน่ะกว่าจะเริ่มผลิตยอดขายได้ แต่หลังจากที่เขาทำโปรแกรม onboarding เนี่ยภายในแค่เดือนถึง2เดือนเรารู้เลยว่าคนเนี้ยใช่หรือเปล่าคนนี้ work หรือเปล่าคนนี้เหมาะสมหรือเปล่าแล้ววันนี้เขาเรียกว่า ย่อก่อนที่จะกระโดดนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำเพราะว่าวันนี้เราต้องการกระโดดงั้นเราจะต้องเตรียมเขาให้พร้อมเราจะกระโดดได้มันอาจจะดูเริ่มต้นช้าแต่เหมือนกับการปลูกรากอะครับ การเห็นเราไม่เห็นผลตอนนี้แต่เมื่อรากแข็งแรง ดอกผลมันจะได้เรื่อยๆไม่ว่ามีปัญหาหรือพายุเข้าหรือน้ำท่วมเพราะรากมันแข็งแรงมันจะทนกว่าถ้ารากมันอ่อนงั้นวันนี้การ onboarding มันคือการที่เราปลูกรากให้ลึกและแข็งแรงครับ foundation ให้แน่นครับงั้นหลายๆคนที่นี่ที่ยังไม่ซื้อไอเดียว่าต้องใช้เวลาและงานมันจะโหลดในช่วงนั้นจริงๆนะไม่เถียงเลยคุณจำเป็นต้อง
อืม
onboarding แล้วก็ on the job training
อืม อืมเห็นด้วยเห็นด้วยคือคุณอยากจะเป็นหัวหน้าประเภทแบบ
ครับ โอเค
เล่นการพนันและเสี่ยงโชคหรือคุณจะเป็นหัวหน้าที่ปลูกต้นไม้ยั่งยืนแล้วออกดอกออกผลระยะยาวนะอืมจริงจริงจริง
ใช่ใช่